เถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่เที่ยง ไม่มีตัวตน เป็นทุกข์ มีความแปรปรวน ควรหรือที่จะยึดมั่นถือมั่น พึงพิจารณาด้วยปัญญาอันชอบ ว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นของเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา
พวกเราทุกคนรู้แจ้งไตรลักษณ์แล้วพระเจ้าค่ะ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์โลก จงประกาศพระศาสนาเพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะถ้าได้ฟังธรรมคำสอนกิเลสจะมีน้อยลง แต่ถ้าไม่ได้ฟังเลยก็จะยิ่งเสื่อม